กล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น เอส ทู เอ็กซ์ รุ่นนี้นะครับผมจะสามารถใช้งานได้ทันทีเลยหรือเปล่าต้องจูนหรือเปล่านะครับสำหรับกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมอันนี้ไม่ต้องจูนนะครับต่อสายเข้าไปที่ทีวีเปิดกล่องปุ๊บสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับตัวกล่องเนี่ยทำการจูนอัตโนมัตินะครับอันนี้เป็นกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมรุ่น เอส ทู เอ็กซ์ จาก psi นะครับภาพคมชัดระดับ Full เอช ดี เลยนะครับภาพคมชัดเลยนะอันนี้เป็นช่อง เอ็น บี ที นะครับผมเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนช่องให้ดูนะครับอันนี้เป็นหน้าตารีโมทของเขานะครับกดเปลี่ยนที่รีโมทได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเร่งเสียงให้ฟัง
เต้นมากเลยที่ผมเพิ่งเห็นครั้งแรก
ภาพเสียงใสคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมสามารถดูฟรีทีวีได้ครบทุกช่องเลยนะครับอันนี้เป็นหน้าตาตัวกล่องนะครับตัวนี้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี อันนี้เป็นช่องทางด้านหลังนะครับอันแรกอันนี้เป็นช่องเสียบสายจานดาวเทียมใช้ได้กับจานทึบจานตะแกรงมีจานดาวเทียมอยู่แล้วเอามาเสียบได้เลยนะครับช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบสาย เอ วี หรือว่าสายแจ็คสามสีนั่นเองนะครับใช้ได้กับทั้งทีวีรุ่นใหม่แล้วก็ทีวีรุ่นเก่าเลยนะทีวีรุ่นใหม่เนี่ยเสียบผ่านทางสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ทีวีรุ่นเก่าสามารถเสียบผ่านทางสายแจ็คสามสีได้เสียบกล่องไปด้านหลังทีวีปุ๊บไม่ต้องตั้งค่าเลยนะครับสามารถเปิดดูได้ทันทีเลยสินค้ามีรับประกันให้ด้วย สิบสอง เดือนกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยมีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ